สวัสดีครับ ผมนายภักดีภาสิ ชื่อเล่นน้องบอยนะครับ วันนี้ มา พูดถึงการบำรุงรักษานะครับ แล้วก็การซ่อมเครื่องอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง อุปกรณ์ที่ให้ความร้อนนะครับ ก็คือเตารีดนะครับ ที่เราใช้กันใน ชีวิตประจำวันนะครับ เตารีดในการอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ่อมบำรุงรักษาเตารีดนะครับ อุปกรณ์เรามารู้จักอุปกรณ์ที่เราใช้ก่อนเลยนะครับ อันดับแรกก็คือ มัลติมิเตอร์นะครับ มิเตอร์ที่ใช้วัดในการ ให้ทราบว่า สายเนี่ยนะครับขาดหรือไม่ขาดนะครับ อุปกรณ์นี้ใช้งานได้หรือใช้งานไม่ได้นะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็คือ คีมรวมนะครับ คีมรวม สามารถใช้จับงานยึดงานได้นะครับ ในการจับยึดอุปกรณ์ต่างๆ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับก็คือคีมปากแหลมนะครับ คีมปากแหลมใช้จับอุปกรณ์ในพื้นที่เล็กๆนะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็คือ ไขควงนะครับ ไขควงซึ่งเราจะใช้กันทั้งสองแบบนะครับ ซึ่งเป็นไขควงแฉกแล้วก็ไขควงปากแบนนะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่อมาก็คือแปรงนะครับ ไว้สำหรับทำความสะอาดภายในอุปกรณ์นะครับ ภายในอุปกรณ์เตารีดนะครับ ต่อไปนะครับ อุปกรณ์ต่อไปก็คือน้ำมันครอบจักรวาลนะครับ ซึ่งไว้ใช้ฉีด อุปกรณ์ต่างๆ ภายในเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะครับ ครับต่อไปเรามาดู อาการเสียของเตารีดนะครับ ซึ่งมี อาการเสียอยู่2แบบนะก็คือ 1 ไฟไม่เข้านะครับ 2 เมื่อไฟเข้าแล้วเนี่ยนะครับเตารีดของเราจะไม่ร้อนนะครับ โดยเรามาดูอาการแรกนะครับ ก็คือไฟไม่เข้า โดยการตรวจเช็คนะครับ สาธิตเลยนะครับ จากการถอดนะครับหลังของเตารีดนะครับ โดยการใช้ประแจแฉกนะครับไขควงแฉกนะครับ ซึ่งในการตรวจวัดนะครับ เราสามารถตรวจวัด ซึ่งว่าสายไฟเนี่ยขาดหรือไม่ขาดได้โดย 2 วิธีนะครับ ก็คือสังเกตด้วยสายตานะครับ แล้วก็2นะครับ สังเกตด้วยการ โดยการใช้มิเตอร์นะครับ ในการวัด นะครับ โดยใช้ ย่านวัดที่ย่านวัดโอห์มนะครับ 1000K นะครับคูณ 1000K โดยการวัดสายไฟนะครับ จากขั้วนะครับ จากตัวปลั๊กนะครับ แล้วเข้าไปที่ ขั้วต่อของตัวเตารีดนะครับ ถ้าเข็มขึ้นเนี่ยนะครับ ถือว่าสายนั้นขาดนั้นต่อกันนะครับไม่ขาดนะครับส่วนถ้าขั้วไหน ที่เราวัดแล้วนะครับไม่ขึ้นนะครับ ถือว่าสายนั้นขาดนะครับ เราวัดดูทุกขั้วนะครับว่าขั้วไหนเป็นสายของเขานะครับ ลักษณะต่อไปนะครับก็คือ มีไฟเข้านะครับแต่ เราสังเกตได้โดยการ ดูจากหลอดนะครับ ดูจากหลอดก็คือถ้าไฟเข้าเนี่ยนะครับจะมีหลอดมีไฟที่หลอดนะครับแต่ถ้า เมื่อไฟที่ มีไฟเข้านะครับแต่หลอดไม่ติดเนี่ยเราสามารถสันนิษฐานได้ว่าหลอดขาดนะครับโดยการถอดที่หลอดนะครับมาวัดนะครับ ว่าขาดไม่ขาดโดยการใช้มิเตอร์เหมือนเดิมนะครับ วัดตั้งโดยที่ตั้งวัดที่ย่านโอห์มนะครับ 1,000 K โอห์มนะครับ นี่คือลักษณะการวัดนะครับ อันนี้ถือว่าหลอดไฟนะครับสามารถใช้งานได้นะครับยังไม่เสียนะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับ นี่เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับถือว่าหลอดขาดนะครับเราสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ เป็นการเช็คง่ายๆนะครับว่ามีไฟเข้าตัวเตารีดหรือเปล่านะครับ สำหรับอาการแรกนะครับก็มีการตรวจเช็คเพียงเท่านี้นะครับ ครับสำหรับเมื่อเราทราบอาการเสียของอาการที่ไฟไม่เข้าของเตารีดแล้วนะครับเราสามารถนะครับเนื่องจากถ้าสายไฟขาดนะครับซึ่งขาดข้างในหรือภายนอกนะครับหรือสายไฟชำรุดเนี่ยนะครับเราสามารถถอดจากขั้วนะครับขั้วเตารีดเนี่ยนะครับถอดออกได้นะครับแล้วเปลี่ยนเอาสายไฟใหม่มานะครับซึ่ง สายไฟใหม่นะครับก็จะมีแบบ2สายแล้วก็แบบ3สายนะครับ ซึ่งแบบ3สายเนี่ยจะมีกาวนะครับ มีนิวตันเข้ามาด้วยนะครับมีกาวเข้ามาด้วยนะครับ เราสามารถเสียบต่อเข้าได้เลยนะครับมันเป็นแบบ เขาเรียกว่า เป็นแบบที่สามารถเสียบต่อได้เลยไม่ต้อง ปอกสายอะไรให้ยุ่งยากนะครับมีสำเร็จมาให้เลยนะครับ ส่วนถ้าหลอดไฟเสียนะครับเราสามารถถอดได้ออกเหมือนกันนะครับเราสามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับซึ่ง ในการซื้อมาเปลี่ยนใหม่เนี่ยนะครับต้นทุนของตัวหลอดไฟนะครับจะอยู่ที่ประมาณตัวละ2บาทถึง4บาทนะครับ ก็คืออาการที่นะครับ ไม่ร้อนนะครับ เมื่อไฟมีการตรวจเช็คแล้วนะครับ ว่าไฟเนี่ยเข้าปกตินะครับ แต่ ตัวเตารีดนะครับไม่มีความร้อนขึ้นนะครับ เราสามารถถอดอุปกรณ์นะครับ มาเช็คนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ เป็นภายในของตัว เตารีดนะครับ ตัวด้านในเป็นตัวที่เขาเรียกว่าตัวหน้าสัมผัสนะครับ contact นะครับ หน้าสัมผัสของตัวเตารีดนะครับ เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมความร้อนนะครับของเตารีดนะครับ ซึ่งนะครับจะเห็นว่า จะมีขั้วนะครับ จะมีขั้วนี่คือขั้วที่เราจะจ่ายไฟเข้านะครับ มีทั้งไฟมีทั้ง neutral นะครับ และมีทั้ง ground นะครับ อันนี้คือหน้าสัมผัสนะครับ ตรงนี้คือหน้าสัมผัสของ เตารีดนะครับ สามารถ ยืดหยุ่นเคลื่อนที่ได้นะครับ ในการตรวจเช็คนะครับ เราสามารถใช้มิเตอร์นะครับ ตรวจเช็คได้นะครับว่า ใน หน้าสัมผัสเนี่ยของเตารีดนะครับ มีการเคลื่อนที่มีการ ต่อนะครับ ต่อวงจรหรือไม่นะครับ สามารถวัดได้นะครับ เราสามารถวัดได้นะครับ ตัวหน้าสัมผัสนี้นะครับ สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับ เป็นการปรับอุณหภูมิของตัวเตารีดนะครับ เมื่อเรากดลงเนี่ยนะครับ ตัวมิเตอร์นะครับ จะขยับ คือการทำให้เกิดความร้อนนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราปล่อยนะครับ เหมือนเราปรับอุณหภูมิ ปรับให้อยู่เลขศูนย์นะครับ ก็จะไม่มีการทำงานไม่ทำให้เกิดความร้อนนะครับ เมื่อเรากดลงไปเนี่ยนะครับ อันนี้คือการทำงานของ เตารีดนะครับ ที่สมบูรณ์ที่ถูกต้องนะครับ ในกรณีที่หน้าสัมผัสไม่ต่อนะครับ ก็คือ หน้าสัมผัสเนี่ยเกิดสนิมนะครับ หรือเกิดความร้อนจนทำให้ หน้าสัมผัสเนี่ยไหม้นะครับ เราสามารถใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดหน้าสัมผัสได้นะครับ โดยการขัดหน้าสัมผัสเนี่ยนะครับ ขัดให้ ตัวหน้าสัมผัสนะครับ มีการติดต่อวงจรนะครับ ให้ เกิดการทำงานที่ ถูกต้องให้เกิดการทำงานที่แน่นอนนะครับ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จ เราใช้กระดาษทรายขัดเสร็จนะครับ เราต้องเอาตัวแปรงนะครับ แปรงทำความสะอาดนะครับ ไล่ฝุ่นเศษฝุ่นที่เป็น หลังจากที่เรา เอากระดาษทรายขัดเสร็จนะครับ ต่อไปก็คือเอามาตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่า ในการ ปรับหน้าสัมผัสเนี่ยนะครับ มันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ โดยการใช้มิเตอร์เหมือนเดิมนะครับ มิเตอร์วัดที่ขั้วนะครับ ลองกดดูนะครับ นี่คือการทำงานที่ปกติของเตารีดนะครับ ต่อมานะครับในการประกอบคืน ต่อมานะครับก็คือตรวจเช็ค ดูทั้งขั้วต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นขั้วทางด้าน ลายนะครับทางด้านไฟเข้าหรือทางด้านนิวตันนะครับหรือทางด้านกาวเนี่ยตรวจเช็คนะครับว่ามีการเกิดสนิมหรือเปล่าเราสามารถขัดทำความสะอาดได้นะครับ เพื่อการทำงานที่ ให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยครับไหลผ่านได้สะดวกนะครับ ครับสำหรับอาการเสียของเตารีดนะครับมีอาการเสียหลักๆก็คือนะครับ1ไฟไม่เข้านะครับ2ก็คือเมื่อไฟเข้าเนี่ยนะครับตัวคอยร้อนตัวทำงานด้านความร้อนเองเนี่ยไม่เกิดอาการไม่เกิดความร้อนนะครับ เราต่อไปก็คือเอามาดูการบำรุงรักษานะครับและการใช้งานของ เตารีดนะครับเพื่อการยืดอายุการใช้งานนะครับเพื่อประหยัดต่อค่าใช้จ่ายของเราเองนะครับโดยการใช้งานเนี่ยนะครับการใช้เตารีดเนี่ยนะครับมีการกินกระแสที่สูงนะครับจึงไม่เหมาะสมที่จะรีดผ้านะครับในจำนวนที่น้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเรามีการรีดผ้าการทำ รีดผ้าเสร็จแล้วนะครับถอดปลั๊กออกนะครับเพื่อนะครับหนึ่งนะครับก็คือเพื่อ ประหยัดในการใช้ไฟฟ้านะครับสองก็คือเพื่อป้องกันให้ไม่ให้เกิดไฟไหม้นะครับสามก็คือเพื่อดูแลและป้องกัน การ เตารีดนะครับให้อยู่ในสภาพการใช้งานที่ดีนะครับขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ